เสียงปืนกัมพูชาดังเป็นชุดชุดไม่หยุดหย่อน ยิงแบบไร้มนุษย์ทำไรเยื่อใยในประชาคน เด็กและคนชราโรงพยาบาล ไม่เห็นเป้าหมายเพียงแค่ยิงรัวไปประชาชนไทยเจ็บปวดล้มตายมากมาย เสียงร้องไห้ก็คืนที่เงียบเหงา คนไร้ทางสู้ต้องแบกรับความทุกข์ยาก หัวใจแตกสลายเพราะสงครามไร้เหตุผล ที่ใครบางคนลืมไปว่าเราเป็นมนุษย์ นกนี่คือเสียงร้องจากใจไทย ขอเพียงสันติภาพที่แท้จริงหยุดยิง หยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ให้บ้านเรากลับมามีความสุขอีกครั้ง แม่เฝ้ารอพรุ่งนี้ที่ไม่มาถึง ลูกหลับตาด้วยความกลัวทุกคืนวัน เราต้องยืนหยัดแม้ใจเจ็บลึก ขอสักวันหนึ่งที่ความสงบจะมีจริง